สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บขส.อำนาจเจริญนะครับหรือว่า สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ครับ เย็นๆแบบนี้นี่ ก็เงียบสงบทีเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นมีรถเข้ามาที่บขส.เลยนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็น ตึกแถวนะครับคุณผู้ชมครับ พื้นที่บริเวณของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอำนาจเจริญก็กว้างขวางทีเดียวนะครับ ผมมาในช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับสถานีขนส่งผู้โดยสาร เทศบาลเมืองอำนาจเจริญนะครับบัสเทอร์มินอลนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เข้าไปดูบขส.กันหรือว่า ตาชื่อเป็นทางการก็คือสถานีขนส่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับ สะดวกสบายครับมี ทางสำหรับผู้พิการด้วยนะครับให้ขึ้นมา นี่นะครับที่ขายตั๋วรถไปกรุงเทพไปโคราชก็มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับทางด้านนี้ โอ้เงียบสงบทีเดียวนะครับ
แม่ไม่มีบัญชีไทย ก็เลยให้ลูกโอนให้ แต่นอกจากโอนแล้วเนี่ยก็จะมีที่แบบแม่ให้เป็นเงินสด ให้คุณสามารถ
นี่นะครับคือสถานีขนส่ง
เออนี่นะ
ผู้โดยสาร
เลยมัน
จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็เงียบทีเดียวครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ